สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆ ตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็จะมาชวนเพื่อนๆ ทำอ่อมปูนาใส่ผักรวมค่ะ กลิ่นหอมๆ ของผักขะแยงนะคะ น้ำซุปของเราก็จะมีความหวานของเนื้อปู แล้วก็มีความแซ่บความนัวของน้ำปลาร้านะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านของเรา ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาอ่อมปูนาจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮาก็หักออก เนี่ยค่ะ โตกับกระดองเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ส่วนนี้เฮาจะเอาไปตำจ้ะพี่น้อง ตำเอาเนื้อของปูค่ะ อันนี้คือมันปูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะเคี่ยมันปูออกจ้ะ ส่วนกระดองนี่เฮาจะเอาทิ้งเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮาก็จะแกะมันปูจ้ะพี่น้อง ปูนาจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แกะออกเลยจ้ะ ส่วนกระดองนี่เอาทิ้งจ้ะ อันนี้เฮาจะเอาทิ้ง เอากระดองทิ้งจ้ะ ส่วนโตปู นี่เด้อจ้ะ เนี่ยปู เฮาจะตำเอาเนื้อจ้ะพี่น้อง ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ ตำละเอียดดีแล้วจ้า ต่อไปเฮาจะใส่น้ำลงไปเนาะค่ะ ใส่น้ำทั้งหมด 800 ml เด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจะแบ่งใส่เป็นสองรอบค่ะ ต่อไปเฮาก็จะมากรองเอาเนื้อปูเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กระชอนเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เราก็จะกรองเอาเนื้อปูจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปตำอีกรอบค่ะ ตำเพื่อเอาเนื้อปูให้ได้หลายที่สุดเนาะจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำอีกรอบค่ะ ตำได้ที่แล้วค่ะ จะใส่น้ำส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะมากรองอีกรอบเด้อจ้ะ พอเรากรองครบสองรอบแล้ว ไอ้ส่วนกากนี่เราก็จะเอาทิ้งเลยเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ เอาทิ้งไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณแม่ก็จะเอาหม้อเนี่ยไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็จะเอาหม้อมาตั้งไฟค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งไฟให้น้ำเดือดปุดๆๆ จั่งซี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่มันปูลงไปเนาะค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้านาค่ะ ปูบ่ค่อยมันเท่าใดเนาะจ้ะ ถ้าปูมันก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ รอน้ำเดือดอีกรอบจ้า ต่อไปก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักอิหยังก็ได้ค่ะ ตามที่เรามักค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็ใส่ผักกาดขาวกับผักชีลาวค่ะ นี่เด้อค่ะ ใส่ผักอิหยังก็ได้ที่เรามักเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นพริกแดงตำค่ะ ต่อไปเราก็จะแกงไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าผักของเราจะสุกดีเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า ค่ะ ผักของเราก็สุกดีแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสจ้า ปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา ผู้ใดบ่กินปลาร้าบ่ต้องใส่เด้อจ้า ถ้าใส่ปลาร้าเข้าไปก็จะเพิ่มความแซ่บความนัวอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้ว ต่อไปก็จะชิมรสตามความชอบค่ะ มักรสใดก็จัดไปเลยจ้า ค่ะ ต่อไปก็จะใส่ผักขะแยงลงไปจ้า ผักขะแยงก็จะเฮ็ดให้อ่อมปูของเรามีกลิ่นหอม น่ากิน น่ารับประทานค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะแกงต่อสักประมาณ 1-2 นาที เพื่อให้กลิ่นหอมของผักขะแยงออกมาเนาะจ้า ค่ะ ต่อไปก็จะใส่ต้นหอมลงไปเนาะค่ะ ต้นหอมเราก็จะสุกเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ถ้าใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวจะแกงต่อสักประมาณ 1 นาทีเพื่อให้ต้นหอมของเราสุกดีเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ พอครบเวลาเราก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับอ่อมปูนาใส่ผักรวม กลิ่นหอมๆ ของผักขะแยง แล้วก็แซ่บๆ นัวๆ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยจ้า พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ